สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้ก็พาไปดูโมดูล X นะครับของ Fartooth นะครับ มีคนขอมาประมาณหนึ่งเลยสำหรับตัวละครนี้ ซึ่งก็เพิ่งจะมีเวลาว่างมาทำนะครับ ขออภัยด้วยที่ให้รอนานนะครับ มาเริ่มกันเลยแล้วกัน โมดูลนี้นะครับจะมีการเพิ่มพลังโจมตีขึ้นนะครับ เจ็ดสิบ หน่วย แล้วก็มีความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยนะโดยที่พลังโจมตี เอ่อ ไม่ใช่ครับ โทษ ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นมา ห้า หน่วยครับ ในตรงนี้ อ่ะ ตรง อ่ะ ที่จริงกดเข้ามาดูก็เห็นแล้ว โอเค แล้วก็จะเพิ่มความสามารถของ trait หรือ skill ติดตัวนะครับ ทำให้เพิ่มในส่วนของโจมตีจะแรงขึ้นนะครับ ทำ damage ได้มากขึ้น เพื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ไกล ยิ่งไกลยิ่งแรงนะครับ สูงสุดได้เพิ่มได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของบรรทัดที่สองตรงนี้ แล้วก็มาดูกันที่การอัปเกรด จะเพิ่มความสามารถของ Talent นะครับ ที่เดิมเมื่อไม่ถูกโจมตีเลยนะครับ ระยะเวลา สิบ วินาที จะพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะปรับเพิ่มเป็นลดลดเวลาลงนะครับ ระยะเวลาเป็น แปด วินาทีนะครับ แล้วก็ส่งผลให้ buff แรงขึ้นเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลสามจะสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะเวลาจะลดลงเหลือ หก วินาทีนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็คงไม่อัพเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเก็บไว้ทำคอนเทนต์โมดูลชิ้นอื่นๆนะครับ โดยที่โมดูลชิ้นนี้เนี่ยมันจะความสามารถมันเพิ่มความแรงในการโจมตีระยะไกลเนาะ ก็จะมีประโยชน์กับ skill สาม ส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็มีข้อข้อยกเว้นอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าคุณใช้ skill สอง combo กับตัวบล็อกระยะไกลตัวไหนก็ได้นะครับ คือเอาไปบล็อกศัตรูไว้ไกลๆ มันก็มีผลเหมือนกัน แต่ว่า skill สองเนี่ยข้อเสียคือใช้ เอส พี เยอะนะครับ มันก็อาจจะมีระยะเวลาในการ cooldown เนี่ยนานกว่าจะได้ใช้แต่ละทีนะครับ เพราะงั้นไอ้โมดูล X เนี่ยผมว่ายังไงก็เหมาะกับ skill สามซะมากกว่า เพราะ skill สามมันใช้ เอส พี ค่อนข้างจะน้อยนะครับ ใช้ ยี่สิบสี่ cooldown ค่อนข้างจะเร็ว ทำให้กดใช้ skill ได้บ่อย แต่ไอเดี๋ยวจะไป cover อีกทีในโมดูล Y นะครับ โมดูล Y เนี่ยมันจะมีความสามารถในการเร่ง เอส พี นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลงลึกจาก cover อีกทีอีกคลิปหนึ่งนะ อันนี้มาเรามาโฟกัสที่โมดูล X ก่อนนะ ทีนี้มาดูที่การปลดล็อกนะครับ การปลดล็อกก็ mission แรกให้ใช้ Fartooth จัดการกับศัตรูให้ครบ แปดสิบ ตัวนะ ก็ไปลงด่าน โอ เอฟ ผมผมลงเหมือนเดิมอ่ะผมลง โอ เอฟ หกอ่ะ มันไม่ต้องใช้ Energy แล้วก็ วนเอาเรื่อยๆนะครับ ต่อมา mission ที่สองให้ไปเคลียร์ด่าน S สองสอง นะครับ โดยที่ให้ Fartooth ใช้ skill สามจัดการกับศัตรูอย่างน้อย แปด ตัว ก็มีเงื่อนไขแค่นี้ครับ ไม่มีเงื่อนไขการลงตัวละคร จะใช้กี่ตัวก็ได้ แต่ด่านมันค่อนข้างจะ ด่านแรกๆอะเนาะมันก็ค่อนข้างจะง่ายนะครับ นั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่ด่าน S สองสอง ครับ มาที่ด่าน S สองสอง ขออนุญาตเป็น practice เหมือนเดิมนะครับ ตัวละครที่ใช้จะเป็นตามนี้ผมแนะนำให้เอา sniper มาสองตัวเพิ่ม แล้วก็ตัวบล็อกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นควรจะเป็นตัวบล็อกที่ทำ damage ได้ไม่มาก จะได้ไม่แย่ง Fartooth kill นะครับ ผมก็เลยเลือก spot มา เริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะครับ ลง cruise ตำแหน่งนี้เลยครับ
身だしなみを整えて整列。
ด้านบนเพื่อเคลียร์โดรนนะครับ
出発。
เพราะมันมีโดรนด้วยในด่านนี้ตำแหน่งล่างก็เจสสิก้าครับ
狙っ
แล้วก็ยืนตรงนี้เพื่อจะได้ไม่ไปทับเลนกลาง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไปแย่ง Fartooth kill อีกนะครับ ทีนี้เรื่องโดรนก็จบไป ลง Fartooth ตำแหน่งนี้หันขวาครับ
レンガユスティナが
ตัวนี้ก็ปล่อย
お前たちの相手に。
Fartooth ยิงธรรมดาไปก่อน
私は一歩も引きません。
จัดการได้แหละไม่น่ามีปัญหา เพราะเลเวลหกสิบแล้วด้วย ต่อมาลง spot ตำแหน่งนี้
このまま行こう。
แล้วก็ skill ได้ก็กดเลยครับ
一体戦闘中に
ไม่ต้องรีรอ
余計な言葉は不要だ。
เมื่อกี้ผมกดช้าไปนิดนึงด้วย
ここにいたのね。
อ่ะ ทีนี้ก็ วนเรื่อยๆนะครับ skill มากดเปิดใช้ยิงอัดใส่บอลได้เลย ไปอย่างนี้
絶対許しません。
จนกว่าจะจบเกมนะครับ
うん。戦闘中に余計な言葉は不要だ。
คิวไปแล้วกี่ตัวผมก็ไม่ได้นับเนาะ
手加減はしませんよ。
แต่ บอลมันเยอะกว่าแปดแน่นอนอ่ะ ถ้าที่ผมนับเอาลวกๆกันนะ ผมว่ายังไงก็ผ่าน ไม่น่ามีปัญหาอะไร
うん、ここまでにしよ
แต่ก็สำคัญอยู่ที่นั่นแหละคือ
う。お前たちじゃ私に勝てない。やめておいた方が。
skill มาก็กดเลยนะครับ ไม่ต้องรอ
ご命令に背かず、
ตะกี้อาจจะไม่ครบเพราะอย่างที่บอกไปว่าผมกด
なんとか敵を打ち果たせたわ。
skill ช้าไป skill มาปุ๊บกดได้เลยนะครับ
大げさすぎる。そうかな。
ซึ่งผมทำอย่างนั้นนะผมผ่านแล้ว ผมผ่านจนได้โมดูลแล้วอย่างที่เห็นนะครับ อ่ะก็คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับผม สวัสดีทุกคนครับ